สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทุกคนจ้า มื้อนี้ก็มานั่งคุยในบ้านอีกคือเก่าเนาะทุกคน ช่วงนี้อากาศหนาวจ้าทุกคนจ้า แล้วก็ข้างนอกมื้อนี้บ่มีแดดเลยจ้า มีแต่เมฆเป็นอึมครึมอึมครึมอะนะจ้าทุกคน ก็ดูแลสุขภาพกันเนาะ เดี๋ยวสิเป็นไข้เป็นหวัดเป็นหนาวเนาะทุกคนจ้า อากาศเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วเนาะ สำหรับทางอเมริกาจ้าทุกคน ก็บอกเลยว่าตาแตกตื่นตาตื่นใจนะทุกคนจ๋า เป็นครั้งแรกเนาะที่ข้อยได้ไปเห็นแบบว่าแนวนี้นะทุกคนจ๋า โอ้ย มันก็ตื่นเต้นอยู่เด้เนาะ แบบว่าอันข้อยเนี่ยไป SanDiego ก็รอบนี้จะเป็นรอบที่ 4 รอบที่ 5 แล้วจ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าบ่ค่อยได้ไป Nude Beach เลยจ้ะทุกคนจ๋า ซึ่งระยะทางอยู่ Nude Beach นี่มันจะอยู่กึ่งกลางเลยทุกคนจ๋า ระหว่างลาฮอยยาแล้วก็ทัวรีพายทุกคนจ๋า มันต้องย่างประมาณ 4 ไมล์จ้ะทุกคนจ๋า มื้อนั้นก็อากาศบ่ค่อยดีเนาะทุกคนจ๋า สามีข้อยก็เลยพาย่างนะทุกคนจ๋า ย่างแบบไกล 4 ไมล์ จนไปฮอด Blackbeach หรือว่า Nude Beach เนาะจ้ะทุกคนจ๋า ข้อยก็ตกใจแบบ อุ๊ย คือปกติไปแล้วก็บ่เคยย่างไปฮอดนี่จักเทื่อจั่งซี้นะ เพราะว่ามันต้องย่างไกลจั่งซี้นะ บัดนี้สามีข้อยย่าง อ่ะ เฮาก็เบิ่งวิว เบิ่งนก เบิ่งหยังไปเรื่อยๆ เนาะทุกคนจ๋า ก็ย่างไปจนฮอด แต่ว่าก่อนสิฮอดมันสิมีหินเด้จ้ะทุกคนจ๋า หินแบบโขดหินใหญ่ๆ นะจ๊ะทุกคนจ๋า กั้นทั้งสองข้างเลย แล้วก็ beach Black Beach นี่ก็มีระยะทางประมาณ 2 ไมล์จ้ะทุกคนจ๋า ย่างไปย่างกลับก็คือ 4 ไมล์แล้วอะ ใน beach นั่นก็คือเป็น beach ที่กว้างแล้วก็สงบจ้ะทุกคนจ๋า สงบ มีแต่นกจั่งซี้นะทุกคนจ๋า มีแต่นก แล้วก็มีแบบบ่มีเด็กน้อยนะทุกคนจ๋า เพราะว่ามันเป็น beach สำหรับผู้ใหญ่จั่งซี้เนาะทุกคนจ๋า ก็สิบ่มีเด็กน้อย เด็กน้อยก็ย่างบ่ฮอดดอกจ้ะทุกคนจ๋า เพราะว่ามันไกลเนาะ ขนาดข้อยเองข้อยเป็นผู้ใหญ่แล้ว ข้อยก็ยังย่างจนเมื่อยจั่งซี้นะ แต่ว่ามันก็ม่วนเนาะ เฮาได้ย่างออกกำลังกายจั่งซี้แหละ ได้ยินเสียงคลื่น เสียงทะเล เห็นนกบินซี้ มันก็เพลิดเพลินไปจั่งซี้นะทุกคนจ๋า บัดนี้มื้อที่สองนะทุกคนจ๋า มื้อที่สองเนาะ สามีก็เลยว่า เออ เดี๋ยวเฮาไป beach กัน ข้อยก็เลยว่า เออ ไป Black Beach บ่ ข้อยว่าจั่งซี้ มันเงียบดี ข้อยว่า คนก็บ่ค่อยแบบพลุกพล่านจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ถ้าเทียบกับ beach อื่นๆ จั่งซี้นะทุกคน เด็กน้อยก็เสียงแจ้วจ้าว เล่นดนตรีเพลง เปิดเพลงเสียงดงเสียงดังจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ก็เลย ไป Blackbeach หรือว่า Nude Beach เนาะจ้ะทุกคนจ๋า ซึ่งเทื่อนี้ก็คือบ่ได้ย่างเลยจ้ะทุกคนจ๋า ย่างลงจากหน้าผาจ้ะทุกคนจ๋า ไปจอดรถเทิงหน้าผาเนาะ เขาสิมีแบบพาร์คให้จอดซี้นะทุกคนจ๋า สำหรับคนที่สิมา Nude Beach เนาะ สามีก็พารถไปจอด แล้วก็ขนกางฮ่ม ขนผ้าขนหนู แล้วก็สาดเสื่อซี้นะ ไว้ปูนั่งนะทุกคนจ๋า ก็ย่างลง ย่างลง ย่างลงเขาอะทุกคน ย่างลงจากหน้าผานั่น หน้าผาก็ชันแฮงเป็นจั่งซี้อะทุกคนจ๋า หน้าผาเนี่ยชันเนาะ แต่ว่าเขาก็สิเฮ็ดเป็นสเต็ปสเต็ปให้เฮาย่างซี้นะทุกคนจ๋า ตอนย่างลงน่ะ มันก็โอเคอยู่จ้ะทุกคนจ๋า ตอนย่างลงนะ มันก็โอเคอยู่ แต่ว่าย่างขึ้นเนี่ย ข้อยเนี่ยแบบพักประมาณสามสี่รอบจ้ะทุกคนจ๋า เพราะว่ามันชันขึ้นจั่งซี้นะทุกคน มันชันขึ้นจั่งซี้เลย ข้อยเนี่ยพักประมาณสามสี่รอบ เพราะว่ามันหอบ มันเมื่อย เพราะว่ามันย่างขึ้นเนาะทุกคน แต่ว่าย่างลงเนี่ยก็คือสำบาย มาฮอดแบล็ค พอเฮาย่างมาลง Blackbeach แล้ว อันข้อยย่างกับสามีเนาะทุกคนจ๋า ก็สิมีคนนั่งอยู่อันใกล้ๆทางขึ้นเนาะ เขาเจ้าก็แนมเบิ่งข้อยเด้อทุกคนจ๋า ซึ่ง Nude Beach หรือว่า Blackbeach นี่ก็สิมีทั้งผู้หญิง ทั้งผู้ชาย แล้วก็ทั้งเกย์เนาะจ้ะทุกคนจ๋า บ่ได้จำกัดเพศว่าเพศนี้ต้องมาอยู่นี่นะ สำหรับก็คือเขาผู้ใดมาก็ได้จั่งซี้นะ สำหรับข้อยเองเนี่ย ข้อยไปข้อยก็บ่ได้แก้ผ้านะจ๊ะทุกคนจ๋า ข้อยก็ใส่บิกินี่นะ ข้อยก็ใส่บิกินี่ปกติจั่งซี้นะ แต่ว่าสามีข้อยเนาะ นางก็มักอาบแดด นางก็แก้ผ้า เพราะว่า Nude Beach นี่ก็บ่ได้มีผู้ใดมาสนใจผู้ใด ต่างคนก็ต่างเอนจอย แบบว่าอาบแดดจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ก็บ่มีไผสนใจ แต่ว่าคนย่างไปย่างมาเขาก็สิแนมเฮาซี้นะทุกคนจ๋า เขาก็สิแนมเฮาซี้ แล้วก็มีแบบ โอ๊ย ข้อยบอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจเป็นเทื่อแรกที่ข้อยไปแบบว้าวจั่งซี้นะทุกคนจ๋า อันผู้ชายก็หล่อหลายเด้ทุกคนจ๋า ผู้ชายที่ว่าเป็นคู่ผัวเมียจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เขาเจ้าก็เนาะ เอิ้นว่า Nude Beach เขาเจ้าก็แก้ผ้าเบิดนะทุกคนจ๋า แก้ผ้าเบิด ย่างไปย่างมาซี้นะทุกคนจ๋า ซึ่งก็ฝรั่งอะก็บ่ได้มีไผสนใจผู้ใด ผู้ใดสิน้อย ผู้ใดสิใหญ่ ผู้ใดสิเป็นจั่งใดก็บ่มีผู้ใดสนใจ เขาก็ไปพักผ่อนเขาเจ้าจั่งซี้นะ แต่ว่าข้อยนี่ล่ะ ข้อยนี่ตื่นเต้น เพราะว่าข้อยบ่เคยเห็นแนวนี้จักเทื่อนะ แบบนอนเรียงกันสาบลาบเลยทุกคนจ๋า ว่าแม่นอัน เขาเอิ้นอิหยังนะ ว่าแม่นปลาทูตากแดดนะทุกคนจ๋า ข้อยก็ย่างออกกำลังกาย ข้อยก็เวลาย่างเนี่ย ข้อยก็สิใส่กางเกงเนาะจ้ะทุกคนจ๋า กางเกงขาสั้น สามีข้อยก็ใส่ บอดี้สูทเนาะทุกคนจ๋าก็ย่างเลาะกับคนหล่อหลายจ้ะทุกคนจ๋าคนหล่อหลาย คนหล่อหลายมากๆ ทุกคน อย่างที่ข้อยบอกอะมีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงเนี่ยแบบผู้หญิงกับหุ่นดีๆสวยๆผู้ชายก็หล่อนะครับเขาเจ้าไปแบบเป็นคู่ผัวเมียจั่งซี้นะแล้วก็สิมีแบบว่าคู่เกย์ไปจั่งซี้นะข้อยเห็นคู่เกย์คู่หนึ่งจ้ะทุกคนจ๋าปื๊ดหุ่นดีแฮงหุ่นดีหล่อจั่งซี้นะข้อยย่างไปข้อยย่างไปแบบอ่ะเฮากับเฮาอาบแดดพอสมควรแล้วเนาะทุกคนจ๋าข้อยกับสามีก็เลยย่างแบบย่างเลาะจั่งซี้นะทุกคนจ๋าไปจนฮอดสุดเขต beach จั่งซี้นะทุกคนจ๋าแล้วข้อยก็เห็นแบบคู่เกย์คู่หนึ่งพอข้อยย่างผ่านปุ๊บนี่นางพากันลุกย่างนางพากันลุกปุ๊บมายืนค้ำแอวเบิ่งซี้นะทุกคนจ๋าข้อยก็ว่าป๊าดคู่เกย์คู่นี่คือหล่อแท้หุ่นก็ดีจั่งซี้นะเว้าง่ายๆแต่ทุกคนจ๋าดากเขาเนี่ยขาวกว่าหน้าข้อยเว้าง่ายๆอะดากเขาน่ะทุกคนจ๋าอย่าว่าข้อยหยาบคายเด้อมันเป็นเรื่องจริงเนาะทุกคนจ๋าขาวกว่าหน้าข้อยเนียนใสจั่งซี้นะทุกคนจ๋าฝรั่งเนาะเขาอาบแดดเขาก็บ่ได้ดำเลยทุกคนจ๋าข้อยเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าคล้ำง่ายจั่งซี้นะทุกคนจ๋าแต่ว่าถ้าตากแดดธรรมดานี่ข้อยสิบ่เป็นหยังถ้าเวลาที่ข้อยไปทะเลเนี่ยไปอาบแดดไปตากแดดเนี่ยแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงเนี่ยข้อยแลแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเนี่ยหน้าก็เพิ่งสิเริ่มดีขึ้นเนาะทุกคนจ๋าหลังจากผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งซี้นะข้อยก็ไปย่างทุกคนจ๋าบัดนี้จุดไคลแม็กซ์อยู่นี่ข้อยปวดเยี่ยวแล้วมันก็สิมีอิหยังนะเขาเอิ้นหญ้าแพรกบ่ทุกคนจ๋าต้นสูงๆซี้นะทุกคนจ๋ามันก็สิเป็นป่าซี้นะมันจะมีอีกจุดหนึ่งที่มันเป็นป่าข้อยเนี่ยก็ปวดเยี่ยวเนาะทุกคนจ๋าข้อยก็บอกสามีว่าเออเธอยืนทางนี้ก่อนเดี๋ยวฉันไปเยี่ยวข้อยก็ย่างเข้าไปในป่านะทุกคนจ๋ามันก็บ่ได้ป่าใหญ่หรอกจ้ะทุกคนจ๋าป่าน้อยๆหนึ่งแบบว่าพอแบบอ่ะไปหลบเยี่ยวได้จั่งซี้นะทุกคนข้อยก็ย่างไปเนาะข้อยย่างเข้าไปเนี่ยข้อยก็เห็นแล้ว มีฮอดกางเกงในมีฮอดถุงยางว่าป๊าดอันมาทะเลหรือมาเฮ็ดหยังกันเนี่ยข้อยก็สงสัยอะนะทุกคนจ๋าก็สิมีดอกเนาะเขาก็สิแอบๆซ่อนๆเฮ็ดจั่งซี้นะทุกคนจ๋าเออมีหยังกันในหญ้าแพรกจั่งซี้นะข้อยเหี่ยวปึ๊บบัดนี้ข้อยเหี่ยวแล้วแล้วข้อยลุกขึ้นนะมีผู้ชายคนหนึ่งจ้ะทุกคนจ๋าย่างแก้ผ้าสวนขึ้นมาปุ๊บข้อยตกใจข้อยกำลังรูดซิปอยู่นะทุกคนจ๋าข้อยกำลังรูดซิปข้อยก็ตกใจอุ๊ยเขามาหยังซี้นะข้อยตกใจทุกคนข้อยบ่คิดว่าอ้าวผู้ชายนั่นก็ย่างแก้ผ้ามาเลยจั่งซี้นะทุกคนจ๋าข้อยก็ตกใจเนาะข้อยพอดีข้อยอันเหี่ยวแล้วล่ะทุกคนจ๋าหรือว่าเขาเห็นตอนข้อยเหี่ยวก็บ่รู้คือกันเนาะทุกคนข้อยก็บ่ได้สังเกตอิหยังข้อยก็อ่ะคนปวดเหี่ยวเนาะก็ต้องฟ้าวเหี่ยวเสร็จพอลุกขึ้นข้อยสิรูดซิปกางเกงเนาะข้อยก็เห็นข้อยก็ตกใจซี้นะข้อยก็บ่ได้ เอาเว้าอีหยังดอกจ้ะทุกคนจ๋า ข้อยก็ย่างออกจากป่าไปจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ผู้ชายคนนั้นก็ย่างผ่านไป โอ้ ตกใจเบิดจั่งซี้นะทุกคน ย่างแก้ผ้าเข้ามาจั่งซี้นะทุกคน ผู้ใดสิบ่ตกใจเนาะ ก็บอกเลยว่า หลายจ้ะทุกคนจ๋า เขาเจ้านอนแก้ผ้าอาบแดดกันแบบสำบายใจจั่งซี้นะทุกคนจ๋า บ่มีไผสนใจผู้ใดจั่งซี้นะทุกคน แต่ว่าส่วนมากก็สิมีคนย่างผ่านไปผ่านมา คนที่เขาบ่ได้อาบแดด คนที่เขามาย่างออกกำลังกายซี้นะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลาย่างนั่นยาวนาน บีชต่อบีชต่อบีชจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ข้อยนี่ย่างแค่ 4 ไมล์หรือประมาณ 5-6 กิโลบ้านเฮาเนี่ย ข้อยก็เมื่อยแล้วจั่งซี้นะทุกคนจ๋า แต่ว่าอัน ผู้ใดบ่ทันได้เคยลองไป Nude Beach เนาะจ้ะทุกคนจ๋า ก็ลองไปได้เนาะ มันก็ตื่นตาตื่นใจดี เฮาบ่เคยเห็นอิหยังแบบนี้จั่งซี้นะทุกคนจ๋า ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เฮาก็บ่เคยไป Nude Beach จักเทื่อนะ เนี่ยก็เป็นเทื่อแรกของชีวิต มันก็ตื่นตาตื่นใจ อัน ตื่นเต้นดีจั่งซี้นะทุกคนจ๋า กะนี่ล่ะที่ข้อยสิมาเว้าสู่ฟังเนาะ สำหรับคลิปนี้กะฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ โชคๆ หมานๆ ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ข้อยไปแล้วจ้า บ๊ายบาย